ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม Mercedes-Benz นะครับ ตัว SLK รหัสตัวถัง อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ที่มีสเปคสูงสุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ที่เป็น แอล จี Certified แล้วก็กล้องมองหลังเป็นของ QCAM ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea มาพร้อมกับระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ งานติดตั้งจะเป็นอย่างไร การใช้งานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะให้ดูงานติดตั้งตัวกล้องก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง QCAM นะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่า รถคันนี้ใส่กล้องหลังอยู่ เนี่ยฮะ ลองดูจากท้ายรถดูสิครับ งานติดตั้งเนี่ยจะถูกแนบไปนะครับ กับ มือเปิดท้ายเลยเห็นไหมฮะ กล้องตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัล World Best Lens นะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน SLK นะครับ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ได้ทำการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นเข้าไปนะครับ คำว่าจอ Android ตรงรุ่นเนี่ย คือเราเอาจอเก่าออกนะครับ เห็นไหมฮะว่าจะเป็นบล็อก เป็น bracket ใส่เข้าไปแทนที่ของเดิม ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะไม่มีช่องไฟเลยนะครับ ซีลปิดหมด ทุกอย่างคำว่าจอตรงรุ่นนะครับ จะเป็น bracket เป็นพลาสติกเดิมใส่เข้าไป แล้วช่องแอร์ยังใช้งานได้ตามปกติจะไม่มีอะไรไปบังช่องแอร์นะครับ อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าเป็นจอตรงรุ่นนะครับ ข้อมูลเดิมตัวรถอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เนี่ยข้อมูลเดิมตัวรถ ฟีเจอร์ตัวที่เป็นตัว controller พวกนี้เนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ เนี่ยครับ ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นจอตรงรุ่นนะครับ ตัวฟีเจอร์หลักๆของตัวนี้นะครับ ตัวจอเนี่ยจะเป็นขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ จอจะเป็นสเปคสูงสุด นะครับ แอล จี Certified ซึ่งเราได้ลิขสิทธิ์คนเดียวในไทยที่ได้เป็นจอตัวนี้เข้ามานะครับ ตอนนี้เนี่ยมาเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็เลือกเข้าไปที่ ตัว เอ ยู เอ็กซ์ ปุ๊บเนี่ย ก็จะสลับเข้ามาที่หน้า ระบบ Android เลยนะครับ จี ยู ไอ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น จี ยู ไอ แบบตัวล่าสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ จะมีแดชบอร์ดนะครับ เป็นตัว My Digital นะครับ เราเร่งเครื่อง รอบเครื่องยนต์ขึ้นตามนะครับ เปิดประตูก็จะมีประตูสถานะประตูแจ้งเตือนบอกนะครับ เอ่อ มี ยู เอส บี ให้เราสองสล็อตนะครับ สามารถที่จะเล่นไฟล์เพลง แล้วก็ไฟล์วิดีโอได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันนี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมโหลดเข้าให้กับทางลูกค้านะครับ ก็จะมี Netflix นะครับ มีดูทีวีออนไลน์นะครับ มี Joox มี Spotify นะครับ มี Google Map นะครับ ทุกอย่างเนี่ยสามารถเข้าไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมให้ดู Netflix ก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา sign in เข้าไป Netflix เล่นได้จริงๆนะครับ ภาพจะเห็นเลยว่าคมชัดและสีสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ เอ่อ YouTube ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ
มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
นี่นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นโฆษณาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอโฆษณาจบก็จะเข้ามาเล่นอ่าในส่วนที่เราเปิดคลิปไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ภาพคมชัด ชัดคือชัดมากๆนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ ถัดมานะครับ ดูทีวีออนไลน์นะฮะ
คุณผู้ชมครับ
นี่ครับไทยรัฐทีวี
คือเรื่องนี้ครับเพจอีซอขยี้ข่าวนะฮะเขาเผยแพร่คลิปวิดีโอระหว่างคนขับแท็กซี่กับผู้
เนี่ยนะครับ เอ่อ ถัดมานะครับ พวก JOOX Spotify ต่างๆ พวกนี้เนี่ย สามารถใช้งานได้ตามปกติ Sign in Account เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้ถัดมา อ่ะ ผมให้ดูเรื่องกล้องมองหลังนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอย นี่นะครับ Position R เส้นเลี้ยวตามนะครับ เวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันโชว์ที่เป็นรูปรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ เข้าเกียร์ P นะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะตัดกลับมาในส่วนที่เราใช้งานอยู่นะครับ อ่า ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Google Map นะครับ จะมีทั้งคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษแล้วก็คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ ภาษาไทยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ The Emporium เนี่ยครับ เนี่ยครับเขาก็จะจำลอง เส้นทางให้เรานะครับ ไปซ้ายไปขวายังไงเขาก็จะพูดขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยถัดมาสุดท้ายในส่วนของ พี ไอ พี หรือว่าเล่น สองแอปพลิเคชันในหน้าจอเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เช่นสมมุติว่าเราต้องการ ใช้งาน Google Map ควบคู่กันกับเล่น YouTube นะครับ เนี่ยครับ สามารถทำได้เลย เนี่ยฮะ ด้านหนึ่งก็นำทางไป อีกด้านหนึ่งก็ดูวิดีโอคลิปไปนะครับ ถ้าไม่ต้องการละ เราก็สไลด์ออกนะครับ ให้เหลือแค่แอปพลิเคชันตัวเดียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งาน แอปพลิเคชันต่างๆเบื้องต้นนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับของการใช้งานจอ Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับ SLK R หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ของคันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ